สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 212 ความเดิมจากตอนที่แล้ว โจหยวนของเราก็หนีเข้าไปในทะเลสาบหยวนแล้วก็ไปตั้ง ถิ่นฐานนะ แล้วก็จะเข้าไปตั้งค่ายกลนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 212 ประกาศสงคราม แม้ว่าทะเลสาบหยวนจะใหญ่มาก แต่ในน้ำกลับคึกคักไปด้วยความตื่นเต้น หลังจากศิษย์ทั้ง 7 ยอดเขานั้นได้เข้ามา ต่างจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อย่างน่าสังเวช ยอดเขาอีก 6 ยอดเขานั้นคุ้นเคยกับพิธีทะเลสาบหยวนเป็นอย่างดี ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งตรงไปยังพื้นที่ที่ลึกและดีที่สุดทันที ในที่สุดก็พบเกาะยักษ์6เกาะที่ใช้เป็นฐาน ต่อมาพวกเขาก็เริ่มกระจายออกไปในทุกทิศทางเพื่อล่าสัตว์อสูรน้ำและรับแก่นอสูร เมื่อมองลงมาจากด้านบนจะสังเกตได้ว่าแทบจะไม่มีจุดสงบสักจุดเดียวในรัศมีหมื่นลี้จากฐานทั้ง6แห่ง โดยทุกที่จะเต็มไปด้วยการไล่ล่าและการต่อสู้อันเข้มข้น ในขั้นตอนนี้ยอดเขาต่างๆจะมุ่งความพยายามไปที่การรวบรวมแก่นอสูร แม้ว่าจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแต่ศิษย์ส่วนใหญ่ก็จะยับยั้งตนเองไว้ ไม่มียอดเขาใดใน6แห่งที่จะจัดการได้ง่ายๆ เหมือนกับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ในสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน แม้แต่ยอดเขาแห่งดาบที่ทรงพลังก็ยังต้องอดทน เหตุผลเดียวที่พวกเขากระทำอย่างเย่อหยิ่งต่อหน้ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็เพราะว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีคุณสมบัติหรือความแข็งแกร่งที่จะรับความสุภาพนั้น ด้วยจำนวนศิษย์มากมาย จึงไม่น่าแปลกใจที่ยอดเขาแห่งดาบจะได้รับรายงานเรื่องหนึ่งในวันที่ 4 โอ้ เราพบร่องรอยของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์แล้วงั้นเหรอ รอยยิ้มขี้เล่นผุดขึ้นจากมุมปากของไปลี่เจ๋อเมื่อได้ยินข่าวนี้ คงเซิ่งและเจ้าจูต่างเป็นผู้นำทีมศิษย์ออกไปค้นหาสัตว์อสูรน้ำที่มีความยาว1,000 ฟุต โดยปล่อยให้เขาประจำการอยู่บนเกาะซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของพวกเขา แล้วได้พบโจหยวนกับโจเซียวเย่าไหม ไปลี่เจ๋อถามยังไม่ใส่ใจ เหล่าศิษย์ยังคงรู้สึกสั่นสะท้านขณะที่เขาตอบว่า พวกเราไม่เห็นพวกเขาเลย แต่พวกเขาเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับและทรงพลังตัวเล็กๆที่นั่น มันรีบเข้ามาขณะที่พวกเรากำลังเข้าปล้นกลุ่มศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาตอบสนองอันฉับไวของพวกเรา คงถูกมันปล้นแทนไปแล้ว เป็นอย่างนั้นเหรอ ไปลี่เจอยกคิ้วขึ้น เขาเองก็กลัวสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวเล็กๆนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากมันเคยทำร้ายเจ้าจูมาแล้ว จะให้พวกเราไปล้อมเขาไว้ไหมศิษย์ถาม ไปลี่เจอคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหัว ไม่ต้องรีบไป ตอนนี้ยอดเขาทั้งหกกำลังทุ่มพลังงานทั้งหมดไปที่การล่าสัตว์อสูรน้ำ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ เขาหยุดชะงักขณะที่ดวงตาของเขาหลีลงก่อนจะพูดต่อ แต่โจหยวนกับโจเซียวเย่าอยู่ที่ไหน เรื่องนี้ก็ค่อนข้างแปลก ไปลี่เจอคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆ แม้ว่าพวกเราทั้งหมดจะไปที่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ไม่ได้ แต่พวกเราก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อพวกเขาได้ ข้าจะส่งศิษย์ไปประมาณ 1,000 คน ไปล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ และป้องกันไม่ให้พวกเขาหนีไปไหน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในภายหลัง ไม่มีอะไรต้องกลัวจากศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆ มีเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆเท่านั้นที่จะเป็นปัญหาใหญ่ พวกเจ้าจะต้องแยกย้ายกันออกไป และก่อกวนศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ให้มากที่สุด แล้วจงล่าถอยทันที เมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนั้น การหยุดชะงักที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะค่อยๆทำลายขวัญกำลังใจของพวกเขา เมื่อถึงเวลา เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย คนส่วนใหญ่มักจะโกรธแค้นโจหยวน เนื่องจากความไร้ประโยชน์ของเขาเอง หาโอกาสในการจับศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์สัก 2-3 คน แล้วซักถามพวกเขาเพื่อดูว่าโจหยวนและโจเซียวเย่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วอย่าลืมสำรวจเกาะแถวนั้นให้ดี รายงานทันที หากพบสิ่งใดผิดปกติ รับทราบ ศิษย์รับคำด้วยความเคารพก่อนจะถอนตัวออกไป ไปลี่เจ๋อเงยหน้าขึ้น มองไปยังทิศทางที่เสียรายงานให้เขาฟัง แล้วก็ยิ้ม โจหยวน มาดูกันว่าคราวนี้ เจ้าจะวิ่งหนีได้ไกลสักแค่ไหน บนเกาะเล็กๆ ในปัจจุบันที่เป็นฐานของเหล่าศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ โจไถ่จางหยาและลูหยารวมตัวกันอยู่ที่ริมทะเลสาบ ความวิตกกังวลปรากฏชัดบนใบหน้าพวกเขา เมื่อครึ่งวันก่อน ศิษย์คนหนึ่งมารายงานพวกเขาว่าได้พบศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบ นั่นก็หมายถึงตำแหน่งของพวกเขาจะถูกเปิดเผยให้ยอดเขาแห่งดาบทราบในเร็วๆนี้ เรื่องนี้ทำให้ขวัญกำลังใจของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ลดลงอีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังไม่พบโจหยวนทำให้ทุกคนก็ได้เริ่มวิตกกังวล ยอดเขาแห่งดาบได้พบพวกเราแล้ว โจไถ่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกมันคงเริ่มเคลื่อนไหว ลูยานอดไม่ได้จะมองไปยังส่วนลึกของเกาะ โจหยวนยังไม่เสร็จอีกหรือไง โจไถ่ยิ้มขมขื่นขณะส่ายหัว แสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่รู้ โจหยวนและเยาเยาไม่ได้เปิดเผยตัวตนเลยนับตั้งแต่ที่ทั้งคู่มาที่เมื่อไม่กี่วันก่อน ลูยานกล่าวอย่างขุ่นเคือง เขาเป็นถึงศิษย์เอกและเป็นดังกระดูกสันหลังของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เราเมื่อเขายังไม่ออกหน้าใครจะรู้ว่าขวัญกำลังใจของเราตกต่ำเพียงใดในช่วงนี้ยอดเขาแห่งดาบก็จะพบที่อยู่ของเราแล้วทำให้ศิษย์หลายคนท้อแท้ใจมากโจไถ่พยายามปกป้องโจหยวน ศิษย์น้องโจหยวนก็คงมีเหตุผลที่ทำเช่นนี้ ข้าก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นลู่ยานถอนหายใจนี่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาจะปลอบใจตนเองได้นางจะนึกภาพไม่ออกเลยจริงๆว่าโจหยวนคิดจะทำอะไร ศิษย์พี่โจไทยขณะที่ทั้งสามกำลังสนทนากันอยู่นั้นจู่ๆก็มีศิษย์คนหนึ่งรีบเข้ามาจากที่ไกลพร้อมด้วยเสียงตื่นตระหนก ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบจำนวนมากมาแล้วปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดเราไว้แล้วสามสหายโจไทยตกใจมากขณะพวกเขารีบลอยขึ้นไปในอากาศแน่นอนว่าพวกเขาเห็นร่างแสงจำนวนมากปรากฏขึ้นที่ปลายทางที่พวกเขามองไปก่อตัวเป็นวงล้อมพวกเขาซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า100 หลี จากพลังหยวนอันแหลมคมพวกเขาก็คือศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบอย่างแน่นอนดังนั้นทั้งสามคาดว่ายอดเขาแห่งดาบได้ดำเนินการทันทีหลังจากที่พบพวกเขาสายตาโจไถ่กวาดผ่านซ้ายและขวาเขากล่าวช้าๆว่า น่าจะมีศิษย์จากยอดเขาแห่งดาบประมาณ 1,000 คนพวกเขาไม่ได้มาทั้งหมด พวกเขาก็คงวางแผนล้อมเราไว้ที่นี่เมื่อพวกเขารวบรวมแก่นอสูรเสร็จแล้วก็คงจะมาหาเราอย่างแน่นอนใบหน้าหลู่หยานเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียด ตอนนี้เราคงออกไปไหนไม่ได้แล้วทั้งสามเงียบไปในขณะที่ศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทีมแล้วทีมเล่าวิ่งหนีมายังเกาะด้วยใบหน้าวิตกกังวลโดยมีศิษย์ยอดเขาแห่งดาบหัวเราะไล่ตามพวกเขากำลังเล่นสนุกอย่างชัดเจน ขณะที่เหล่าศิษย์จำนวนมากกำลังตื่นตระหนกเสียงคำรามของสัตว์อสูรก็ดังขึ้นอย่างกระทันหันทุกคนหันไปเห็นพลังหยวนอันน่าตกใจระเบิดออกมาจากทุนทุนซึ่งนอนอยู่บนพื้นอย่างขี้เกียจดวงตาอันดุร้ายคู่หนึ่งจ้องมองไปที่เหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเกือบจะตกลงไปในน้ำด้วยความหวาดกลัวในที่สุดก็สามารถทรงตัวเอาไว้ได้ก่อนจะหันหลังเพื่อวิ่งหนีโดยรู้ดีถึงความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขามของทุนทุนเป็นอย่างดีแม้ว่าเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจะหวาดกลัวต่อทุนทุนแต่เหล่าศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากก็ยังคงก้มหน้าก้มตาลงอย่างหดหู่ขณะที่นั่งลงบนพื้นเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครคาดหวังใดๆแล้วเมื่อยอดเขาแห่งดาบได้จับจ้องไปที่พวกเขานอกจากนี้ยังไม่พบทั้งโจหยวนและเยาเยาอีกด้วยขวัญกำลังใจของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็ตกต่ำถึงขีดสุดสามสหายโจไถเฝ้าชมฉากนี้ด้วยใจที่หนักอึ้งก่อนจะหันกลับไปยังส่วนลึกของเกาะด้วยความกังวล ศิษย์น้องโจหยวน เจ้ามีแผนจริงๆใช่ไหม ศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจำนวนมากยืนอยู่กลางอากาศในระยะห่างเกาะที่ศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ประจำการอยู่โดยเฝ้าดูพวกเขาเหมือนกับเสือที่จ้องเหยื่อชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาเอามือไพล่ไว้ด้านหลังเขามีสายตาอันเฉียบคมขณะที่พลังหยวนทรงพลังแผ่กระจายออกมาจากร่างของเขาบุคคลนี้มีชื่อว่าจงหยุนไม่ใช่ศิษย์ธรรมดาทั่วไปเขาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดในการคัดเลือกศิษย์อันดับหนึ่งของยอดเขาในก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายก็ได้พ่ายแพ้ให้ไปลี่เจ๋อแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้ไปลี่เจ๋อแต่จงหยุนก็เป็นคนที่ภาคภูมิใจและไม่ยอมรับในการแข่งขันแถมยังมีปัญหากับไปลี่เจ๋ออยู่บ่อยครั้งจงหยุนจ้องมองไปยังเกาะจากระยะไกล ไปลี่เจอมันมากเกินไปส่งข้ามาที่นี่กับแค่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เหล่าศิษย์ที่อยู่โดยรอบหัวเราะอย่างเก้ๆกังๆไม่กล้าจะเห็นด้วยอย่างเปิดเผยจงหยุนอาจกล้าสาปแช่งไปลี่เจ๋อแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะพูดแบบนั้น ศิษย์พี่จงหยุนพวกเราล้อมพวกเขาไว้2 วันแล้วดูเหมือนว่าไม่มีการเคลื่อนไหวจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เลยศิษย์คนหนึ่งรีบเปลี่ยนหัวข้อในทันทีจงหยุนเผยความเหยียดหยามและเยาะเย้ยออกมาบนใบหน้า คนเหล่านั้นไม่กี่ร้อยคนจะทำอะไรได้พวกเขาเชื่อจริงๆหรือว่าจะพลิกสวรรค์ได้เพราะพวกเขามีเพียงแค่ศิษย์เอกโจหยวน โจหยวนเอาชนะหยวนหงได้ก็จริงแต่หากเขาอยู่ในการคัดเลือกของยอดเขาแห่งดาบเราเขาคงไม่สามารถก้าวขึ้นมาอยู่1 ใน 5ได้ด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีโจเซียวเย่าและสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวน้อยนั่นข้าคงบุกเข้าไปและกำจัดพวกมันทั้งหมดจากพิธีทะเลสาบหยวนไปแล้วเช่นเดียวกับไปลี่เจ๋อจงหยุนไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับโจหยวนเหล่าศิษย์รอบข้างต่างแสดงความเห็นตรงกันทีละคนไม่นานหลังจากนั้นก็มีบางคนพูดด้วยความลังเลใจ แต่ไม่ว่าเราจะเล่นกับศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์อย่างไรแต่ในช่วงที่2 วันที่ผ่านมาโจหยวนและโจเซียวเย่าก็ยังไม่แสดงตัวนี่มันค่อนข้างแปลกมากเลยดวงตาจงหยุนหลีลงเห็นได้ชัดว่าเขาเองก็สังเกตเห็นเช่นเดียวกันเขาเพ่งมองไปยังส่วนลึกของเกาะและพึมพำโจหยวนไม่มีความสามารถมากนักไม่มีอะไรที่น่าหวาดกลัวแต่โจเซียวเย่าเป็นคนที่แม้แต่ผู้ถูกเลือกทั้งสองของเราก็ไม่กล้าที่จะประมาท เก็บตัวอยู่แต่ในลังไม่ยอมออกไปไหน พวกเขาอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างกันอยู่ดวงตาของเขามีประกายสดใสในความคิดหลังจากเวลาผ่านไปเขาพูดด้วยเสียงต่ำวูชิงเถิงเจ้านำศิษย์800 คนโจมตีจากทางด้านขวาเพื่อดึงดูดความสนใจของศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์และสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวน้อยนั้น ข้าจะใช้การเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อนำศิษย์200 คนเข้าไปในเกาะเพื่อค้นหาว่าโจหยวนและโจเซียวเย่ากำลังทำอะไรอยู่ข้างใน พวกเขานั้นเบื่อหน่ายอย่างเห็นได้ชัดจากการมาที่นี่ ทำให้พรรคพวกสะดุ้งตื่นในทันทีเมื่อได้ยินว่าจงหยุนนั้นวางแผนจะโจมตีเกาะพวกเขานั้นยอมรับอย่างพร้อมเพรียงกัน รับทราบการโจมตีของยอดเขาแห่งดาบเริ่มต้นหลังจากจุดธูปได้หนึ่งดอกความวุ่นวายดังกล่าวทำให้เกิดความวุ่นวายในหมู่ศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากในทันทีในท้ายที่สุดโจไทจางหยาและลูยานก็พาศิษย์ไปเผชิญหน้ากับการโจมตีนี้ทำให้เกิดการต่อสู้อันโกลาหลบนผิวน้ำทุนเข้าร่วมสนามรบอย่างเกียจค้านแต่เหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเพียงหนีไปทีละคนไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดก็ตามในขณะที่ความโกลาหลได้เกิดขึ้นศิษย์ชั้นยอดจำนวน200คนนำโดยจงหยุนก็เข้าไปในเกาะและเริ่มการค้นหาอย่างรวดเร็วพวกเขาค้นหาไปทั่วทั้งเกาะเสร็จภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีจงอยู่รู้สึกประหลาดใจที่พวกเขาไม่พบร่องรอยของโจหยวนหรือโจเซียวเย่าเลยไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าทั้งคู่ปรากฏตัวในสมรภูมิรบด้านนอกอีกด้วย พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้อยู่ที่นี่ใบหน้าจงหยุนเต็มไปด้วยความประหลาดใจขณะที่ควันเยาะเย้ยเริ่มปรากฏจากมุมริมฝีปากของเขา หรือว่าพวกเขาสองคนทิ้งศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ไว้เบื้องหลังเพื่อตามหาแก่นอสูร พวกเขาก็ช่างฉลาดมากทีเดียว ปุ๊บ จงหยุนเงยหน้าขึ้นไปมองทางหนึ่งซึ่งก็คือโจไถ่จางหยางและหลู่หยางกำลังกลับมาพร้อมกับกลุ่มศิษย์เห็นได้ชัดว่าตระหนักได้ว่ามีศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบได้แทรกซึมเข้ามาในเกาะแล้วจงหยุนมองดูสิ่งนี้ด้วยสายตาชั่วร้ายก่อนจะตะโกนเสียงดัง ไอ้พวกโง่จากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโจหยวนและโจเซียวเย่าทิ้งพวกโง่ไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้าไปนานแล้วช่างน่าขำที่พวกเจ้ายังคงเฝ้ารักษาสถานที่แห่งนี้อย่างโง่เขลาสามสหายโจไถ่และศิษย์คนอื่นต่างแข่งค้างไปขณะจ้องมองไปที่เกาะด้วยความตกใจไม่รู้เลยว่าเกาะที่พวกเขาปกป้องอย่างยากลำบากนั้นว่างเปล่ามาโดยตลอด ศิษย์คนอื่นต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยขวัญกำลังใจที่ตกต่ำอยู่แล้วก็เริ่มพังทลายมากยิ่งขึ้นโจหยวนและโจเซียวเย่าคือความหวังของพวกเขาสำหรับพิธีทะเลสาบหยวนการที่ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทุกคนสามสหายโจไถ่ต่างเงียบงันขณะพวกเขามองดูเหล่าศิษย์จากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่เศร้าสร้อยด้วยสีหน้าซับซ้อนเมื่อเห็นเช่นนี้จงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ข้าขอแนะนำให้พวกเจ้าถอนตัวออกจากพิธีโดยสมัครใจเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองต้องอับอายไปมากกว่านี้ ศิษย์เอกโจหยวนของพวกเจ้าดูเหมือนจะไว้ใจไม่ได้เอาซะเลยจงหยุนหัวเราะศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบคนอื่นๆที่อยู่โดยรอบก็เริ่มหัวเราะเช่นเดียวกันสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยขณะพวกเขามองดูยังกลุ่มยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เหล่าศิษย์แห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถพูดอะไรได้ขณะพวกเขายอมรับการเยาะเย้ยของอีกฝ่ายอย่างมึนงงใบหน้าอันงดงามของหลู่หยานเปลี่ยนเป็นซีดเผือกขณะที่นางตะโกนว่า หุบปาก จงหยุนพูดอย่างดูถูก ข้าจะให้เวลาพวกเจ้า1 วัน ถ้าเจ้าไม่ถอนตัวจากพิธีโดยสมัครใจก็อย่าโทษพวกเราที่ไม่ไว้หน้าเขาโบกมือเป็นสัญญาณให้เหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบออกไปขณะที่เขากำลังหันหลังกลับจู่ๆก็มีเสียงอันสงบนิ่งดังขึ้นในหูของทุกคนในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วจะวางแผนออกไปที่ใดอีกล่ะร่างของจงหยุนแข็งทื่อขณะที่เขาหันศีรษะไปทางด้านข้างมีร่างหนุ่มปรากฏขึ้นที่ด้านบนของหน้าผาเมื่อใดก็ไม่ทราบกำลังจ้องมองเขาด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกเสียงแห่งความประหลาดใจดังขึ้นจากโจไถลูหยาและศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆ โจหยวนร่างดังกล่าวเป็นของโจหยวนที่หายตัวไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจงหยุนจ้องมองโจหยวนด้วยความสับสนเช่นเดียวกัน ฮะเจ้าโผล่มาจากไหนกันก่อนหน้านี้เขาได้ค้นหาไปทั่วทั้งเกาะอย่างชัดเจนแล้วแต่ไม่พบสัญญาณใดๆของโจหยวนเลยโจหยวนไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่จ้องมองจงหยุนอย่างเย็นชาต่อไปขาเขายกขึ้นร่างปรากฏตัวตรงหน้าจงหยุนราวกับภูตผีขณะที่หมัดถูกส่งออกไปในทันที ฮะไอ้เจ้าโง่สีหน้าจงหยุนเปลี่ยนเป็นเย็นชาเมื่อเห็นว่าโจหยวนกล้าที่จะโจมตีรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้น เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าศิษย์เอกจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะมีค่าอะไรในสายตาของข้า เนื่องจากเจ้าต้องการขายขี้หน้า ข้าจะเห็นช่องว่างระหว่างยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ของเจ้ากับยอดเขาแห่งดาบของข้าครืดพลังหยวนอันทรงพลังอันน่าตกใจระเบิดออกจากร่างของเขาอย่างกระทันหัน เขาไม่แสดงความเมตตาใดๆ มือของเขาประกบเข้าหากัน ก่อนจะดึงดาบสีน้ำเงินเข้มปรากฏขึ้นมาระหว่างฝ่ามือ มันพุ่งกระจายไปด้วยรัศมีอันคมกริบ ดาบเงาจันทร์สีน้ำเงิน ดาบสีน้ำเงินพุ่งออกมาพร้อมเสียงตะโกนอันดุร้าย เปลี่ยนรูปร่างเป็นสีน้ำเงินพร่ามัวขณะที่พุ่งเข้าหาโจหยวนด้วยความเร็วที่แทบจะตรวจจับไม่ได้ด้วยตาเปล่า เมื่อแสงดาบแวบไป แม้แต่พื้นที่เองก็ถูกแยกออกจากกัน แสงดาบสีน้ำเงินแผ่ขยายอย่างรวดเร็วในรูม่านตาของโจหยวน เขายังคงไร้ความรู้สึกขณะที่แสงหยกโผล่ออกมาจากผิวหนัง แสงสีเงินเบ่งบานในกระดูก พลังหยวนพุ่งทะลุผ่านช่องลมปานครืดนิ้วทั้งห้ากำแน่นเป็นกำปั้น ขณะที่ต่อยมันออกไป พู่กันสีขาวราวกับหิมะปลิวว่อนออกมาพันรอบกำปั้นเหมือนนางถุงมือ และมันถูกย้อมไปด้วยสีดำอย่างรวดเร็ว อักขระที่ห้าทำลาย แสงหมัดและดาบได้ปะทะกัน เจ้ากำลังถามหาความตาย เสียงอันชั่วร้ายของจงหยุนดังขึ้น เพ่ง ในตาจงหยุนหดลงกระทันหันเมื่อคำพูดหลุดออกจากปาก ความหวาดกลัวหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขาเพิ่งเห็นแสงดาบสีน้ำเงินของเขาถูกทำลายด้วยหมัดหมัดเดียว เป็นไปได้ยังไง เสียงแห่งความหวาดกลัวหลุดออกจากปากของเขา เขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าการโจมตีเต็มพลังของเขาจะถูกทำลายลงด้วยหมัดของโจหยวนขนบนร่างจงหยุนลุกชันขึ้นขณะที่ความรู้สึกไม่สบายใจก่อตัวขึ้นภายในหัวใจของเขา โจหยวนดูเหมือนจะไม่อ่อนแออย่างที่เขาจินตนาการเอาไว้ ขวับ ร่างของเขาพุ่งถอยหลังอย่างรวดเร็วเพื่อพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ ในขณะที่ร่างของเขากำลังเคลื่อนไหว เขาได้เห็นกำปั้นพุ่งเข้ามาในอากาศ นิ้วทั้งห้าเปิดออกจับคอเขาเหมือนกับกรงเล็บนกอินทรีโจหยวนเงยหน้าขึ้นช้าๆ ไม่ได้มีอารมณ์ใดๆ เขามองไปที่จงหยุน และพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า เจ้าก็ดูไม่แข็งแกร่งเท่าใดนักนี่ แล้วทำไมถึงชอบพูดจาโอ้อวดนักเล่า เหล่าศิษย์แห่งยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ต่างส่งเสียงร้องแสดงความยินดีเมื่อเห็นโจหยวนแสดงความสามารถอันน่าทึ่งของเขา จับจงหยุนได้ในครั้งเดียว ในที่สุดเขาก็รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ซึมเศร้ามาหลายวัน จงหยุนมีใบหน้าซีดเผือก ดิ้นรนขณะที่เขาร้องเสียงแหลม โจหยวน เจ้าควรจะเชื่อข้า ยอดเขาแห่งดาบจะประกาศสงครามกับเจ้า ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องข้าเหล่าศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบที่อยู่ด้านหลังก็ตะโกนเช่นกัน ปล่อยจงหยุนไปซะ ไม่ฉะนั้นยอดเขาแห่งดาบของเราจะบดขยี้พวกเจ้า เสียงเชียร์ของเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์หยุดลงในทันที เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังรู้สึกถึงแรงกดดันจากยอดเขาแห่งดาบ จงหยุนจ้องไปที่โจหยวนอย่างดุร้ายและตะโกน ปล่อยข้า เมื่อยอดเขาแห่งดาบอยู่เบื้องหลังเขา เขาไม่เชื่อว่าโจหยวนจะกล้าทำสิ่งใดๆ เพี้ยขณะที่คำพูดเพิ่งหลุดออกจากปาก มีฝ่ามืออันโหดร้ายฟาดเข้ามาตบหน้าเขาทำให้เลือดไหลหยดจากมุมปากทันที โจหยวนดึงมือของเขาออก แล้วแกว่งมันอย่างไม่ใส่ใจ พร้อมกับขมวดคิ้วและพูดว่า อย่าส่งเสียงดังนักเซ่จงหยุนตกตะลึงใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวในเสี้ยววินาทีต่อมาเขาหันไปมองโจหยวนและตะโกน นี่เจ้ากล้าตีข้าเหรอบึก ตุ่ม คำตอบที่ได้รับคือหมัดที่สามารถผ่าภูเขาได้เสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อหมัดกระแทกเข้าที่หน้าอกของจงหยุนทำให้เขากระเด็นออกไปกระแทกเข้ากับหน้าผาหลายแห่งก่อนจะถูกฝังด้วยก้อนหินที่ตกลงมาทั้งเกาะนั้นเงียบกริบทุกคนจ้องมองด้วยความไม่เชื่อสายตาต่อฉากนี้โดยเฉพาะเหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบพวกเขาไม่เคยจินตนาการถึงโจหยวนที่จะกล้าทุบตีจงหยุนโดยไม่รังเลแม้แต่น้อย เหล่าศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์กลืนน้ำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นเดียวกันกับความเกรงขามต่อการกระทำของโจหยวนในขณะที่เขารู้สึกเกรงขามความรู้สึกเดือดพล่านก็เริ่มไหลเวียนอยู่ภายในตัวพวกเขาโจหยวนได้ใช้การกระทำของเขาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขานั้นจะไม่ยอมจำนนต่อยอดเขาแห่งดาบโจหยวนเอียงศีรษะเล็กน้อยมองไปที่โจไถและศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือขณะที่เขากล่าว พวกเจ้ากลัวหรือเปล่าเหล่าศิษย์จำนวนมากต่างมองหน้ากันมีคนนึงกัดฟันและพูดว่า พวกเราไม่กลัวตราบใดเท่าที่พวกเรามีเจ้าอยู่โจหยวนหัวเราะเบาๆก่อนจะชี้ไปที่ศิษย์ที่เหลือของยอดเขาแห่งดาบนั้น ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีพวกเขาคนใดออกจากที่นี่ไปได้ จากนี้ไป ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะประกาศสงครามกับยอดเขาแห่งดาบเมื่อคำพูดสุดท้ายของโจหยวนค่อยๆเลือนหายศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ทุกคนก็รู้สึกได้ว่าเลือดในร่างพวกเขาเริ่มเดือดพล่านเมื่อโจหยวนประกาศสงครามไปแล้วความกลัวก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเหล่าศิษย์จากยอดเขาแห่งดาบที่อยู่ใกล้ๆแม้ว่าพวกเขาจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของจำนวนแต่การปรากฏตัวของโจหยวนทำให้พวกเขาใจสั่นด้วยความหวาดกลัวโดยเฉพาะหลังจากเห็นจงหยุนโดนโจมตีด้วยหมัดหมัดเดียวจากโจหยวน เร็วเข้าพวกเราถอยกลับไปรายงานเรื่องนี้กับผู้ถูกเลือกทั้งสองและศิษย์เอกก่อนและแล้วศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเกือบพันคนก็ได้รีบหลบหนี หยุดพวกมันไว้โจไถ่จางหยางและหลู่หยานตะโกนพร้อมเพรียงกันศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยคนส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเคืองราวกับว่ากำลังคลายความหงุดหงิดทั้งหมดจากก่อนหน้านี้ออกมาแม้พวกเขาจะรู้สึกว่าการประกาศสงครามกับยอดเขาแห่งดาบนั้นเหมือนกับการทุบหินด้วยไข่แต่พวกเขาก็ไม่หวั่นไหวตราบใดที่ศิษย์เอกโจหยวนไม่ยอมถอยพวกเขาก็จะลุยอย่างไม่เกรงกลัวศิษย์หลายร้อยคนพุ่งไปในทุกทิศทางโจมตีศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบท้องฟ้าเต็มไปด้วยความวุ่นวายสายตาโจหยวนหันไปทางทุนทุนที่อยู่ใกล้ๆจ้องมองมันอย่างเขม็งขณะกล่าวว่า นี่เจ้ายังไม่ไปช่วยอีกเหรอถ้าไม่ไปข้าจะอดอาหารเจ้า 2-3 วันหลังจากถูกโจหยวนข่มขู่ทุนทุนจึงส่งเสียงคำรามออกมาในที่สุดเสียงคำรามนั้นทำให้โจหยวนมีท่าทีไม่พอใจก่อนที่มันจะเปลี่ยนร่างเป็นแสงสีแดงวาบเข้าไปในเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจำนวนหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปเหล่าศิษย์ที่ไม่มีผู้นำก็พ่ายแพ้อย่างรวดเร็วทีละคน ด้วยเหตุนี้ศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเกือบ 90% จึงถูกจับได้ทันเวลา มีเพียงไม่กี่คนที่เร็วและโชคดีเท่านั้นที่สามารถหลบหนีออกไปได้ โจหยวนเพียงออกคำสั่งเท่านั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ เพราะเขารู้ว่าขวัญกำลังใจของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบันอยู่ในระดับต่ำมาก การต่อสู้เช่นนี้คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ บนเกาะศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเฝ้ารู้ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบที่ถูกจับมัดเอาไว้ แม้ว่าศิษย์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะได้รับบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่ทุกคนก็ดูตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอารมณ์หดหู่ที่พวกเขาเคยมีในก่อนหน้านี้ โจไทลูหยานและจางหยานถอนหายใจยาวเมื่อได้เห็นเช่นนั้นศิษย์เอกคือเสาหลักที่คอยสนับสนุนศิษย์จำนวนมาก เมื่อโจหยวนไม่อยู่ พวกเขาไม่สามารถทำให้ศิษย์มีกำลังใจได้ ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามมากเพียงใดก็ตาม และตอนนี้ขวัญกำลังใจก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อโจหยวนได้ปรากฏตัว ศิษย์น้องโจหยวน เราจะจัดการกับพวกเขาอย่างไร โจไทถาม โจหยวนเหลือบมองศิษย์ที่โดนจับกุมและพูดว่า เอาแก่นอสูรของพวกเขาออกมา แล้วจัดการทำลายตาประทับกำจัดพวกเขาออกไปศิษย์ทุกคนถูกตราประทับไว้ เมื่อพวกเขาเข้ามาในทะเลสาบหยวนนี้ ตราประทับจะปกป้องพวกเขาจากการโจมตีที่ร้ายแรงได้หนึ่งครั้ง แต่การจะขับไล่พวกเขาออกไปทะเลสาบก็จะทำได้ เมื่อมันได้ถูกเปิดใช้งานไปแล้ว โจไทรู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องนี้ เพราะมันเหมือนกับการหักจนไม่อาจต่อได้ กับยอดเขาแห่งดาบอย่างสิ้นเชิง โจหยวนรู้ว่าโจไทกำลังคิดอะไรอยู่ จึงพูดอย่างใจเย็นว่า ยอดเขาแห่งดาบได้ทิ้งทางเลือกไว้ให้เราแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็เปิดศึกกับพวกเขาอย่าเปิดเผยไปเลย โจไทจางหยางและหลู่หยานมองหน้ากันขณะที่กัดฟันและพยักหน้า เนื่องจากอีกฝ่ายไม่แสดงความเมตตาใดๆ พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องสุภาพด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้สามสหายโจไทจึงหันกลับมาพยักหน้าอย่างหนักแน่นให้กับเหล่าศิษย์จำนวนมาก ในช่วงเวลาต่อมาพลังหยวนระเบิดออกมาครั้งแล้วครั้งเล่าคำสาปแช่งและโกรธแค้นของเหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบนั้นไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง เพราะพวกเขานั้นถูกกวาดไปทีละคนด้วยแสงและถูกโยนออกจากทะเลสาบหยวน สายตาโจหยวนกวาดไปทั่วบริเวณ ก่อนที่เขาจะมองไปยังเหล่าศิษย์ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ที่ตื่นเต้นและพูดช้าๆว่า พวกเราสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับยอดเขาแห่งดาบ ดังนั้นพวกเขาน่าจะส่งกองกำลังทั้งหมดมาโอบล้อมและกวาดล้างพวกเรา เหล่าศิษย์จำนวนมากต่างเงียบงัน สายตาร้อนแรงพวกเขายังคงจ้องไปที่โจหยวน พวกเจ้ากลัวไหม โจหยวนถาม เหล่าศิษย์มองหน้ากันและยิ้มแย้ม พวกเราก็เหมือนกับโถที่แตกอยู่แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียต่อ หากเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้น เราก็ยอมแพ้ต่อพิธีทะเลสาบหยวนนี้ก็เท่านั้น พวกเขาได้คิดหาทางออกแล้ว แทนที่จะยอมแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและจบลงด้วยการแทบไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมไม่ต่อสู้อย่างมีความสุขแทนเล่า อย่างน้อยมันจะได้บอกกับยอดเขาอื่นๆว่า แม้ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนแอ แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายที่จัดการได้ง่ายๆ ความรู้สึกพึงพอใจแวบขึ้นลอยผ่านดวงตาของโจหยวนขณะที่เขาพยักหน้า คราวนี้เรามาสู้กับยอดเขาแห่งดาบแบบจริงจังกันดีกว่า บนเกาะยักษ์ในปัจจุบันที่เป็นฐานปฏิบัติของยอดเขาแห่งดาบใบหน้าไปลี่เจ๋อเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงเมื่อเขาเห็นศิษย์100 คนของยอดเขาแห่งดาบหลบหนีออกมาอย่างน่าสมเพชไม่นานหลังจากนั้นไฟก็เริ่มพวยพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาขณะที่ถามอย่างโกรธเคือง เกิดอะไรขึ้นกันจงหยุนอยู่ที่ไหน ศิษย์คนหนึ่งคร่ำครวญ โจหยวนมันทำให้ศิษย์พี่จงหยุนได้รับบาดเจ็บขณะที่ศิษย์คนอื่นๆถูกคัดออกจากพิธีไปแล้ว ผิวของไปลี่เจ๋อเปลี่ยนเป็นซีดเผือกเขาต่อยก้อนหินที่อยู่ข้างๆในทันใดมันแตกเป็นเสี่ยงๆในทันทีการสูญเสียศิษย์ไปหลายร้อยคนในครั้งเดียวถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ จงหยุนทำอะไรข้าแค่ให้เขาเฝ้าดูยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นทำไมเขาถึงเข้าไปใกล้ขนาดนี้ไปรี่เจ๋อโกรธจัด แม้ว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนแอแต่พวกเขายังมีโจเซียวเย่าโจหยวนและสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนั่นอยู่อีกทำไมจงหยุนถึงกล้าเข้าใกล้พร้อมกับศิษย์เพียงพันคนกันศิษย์ตอบกลับว่า ก็โจหยวนโจเซียวเย่าไม่ได้ปรากฏตัวหลายวันศิษย์พี่จงหยุนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงได้เสี่ยงร้องตรวจสอบดูเมื่อย้อนกลับไปนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของโจหยวนก็เป็นได้ สีหน้าของไปรี่เจอมืดลง เขาช่างเจ้าเล่ห์นักศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจำนวนมากกำลังรีบเข้ามาหาพวกเขาความโกรธก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนภายในใจเนื่องจากได้ยินข่าวนี้ นี่เขากล้าดียังไง พวกเราต้องสอนบทเรียนที่เหมาะสมให้กับพวกเขาใช่แล้วเราไม่สามารถทนกับการกระทำพวกเขาได้อีกต่อไป เราศิษย์ยอดเขาแห่งดาบเต็มไปด้วยความโกรธเนื่องจากอำนาจของยอดเขาแห่งดาบเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหล่าศิษย์หลายคนจึงพัฒนาบุคลิกไปแน่นอนว่าไม่สามารถยอมรับได้ว่าแม้แต่ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ก็ยังกล้าทำเรื่องเช่นนี้ต่อหน้าพวกเขาเหล่าศิษย์ที่หลบหนีมากัดฟันและพูดว่า โจหยวนมันยังฝากข้อความไว้ให้พวกเราอีกด้วยเขาบอกว่ายอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ประกาศสงครามกับยอดเขาแห่งดาบเรา โกลาหลเกิดขึ้นในทันทีถ้อยคำเหล่านี้ทำให้ศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบทุกคนหัวเราะอย่างโกรธจัดยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์เป็นเพียงแห่งเดียวที่มีศิษย์ไม่กี่ร้อยคนกลับกล้าประกาศสงครามนี่เป็นเรื่องตลกแห่งทศวรรษเลยไปลี่เจ๋อหัวเราะเช่นเดียวกันไม่นานหลังจากนั้นเขาก็พูดอย่างเย็นชา โจหยวนไม่รู้จริงๆหรือว่าอะไรดีสำหรับเขา เดิมทีข้าอยากให้เวลาพวกเขาอีกสักหน่อยแต่จากที่เห็นดูเหมือนว่าพวกเขาจะดูถูกน้ำใจอันดีงามของข้า เขาสูดหายใจเข้าลึก ส่งสัญญาณไปแจ้งผู้ถูกเลือกทั้งสองและทีมอื่นๆที่ออกไปล่าแก่นอสูร เนื่องจากยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์กล้าที่จะประกาศสงครามกับเรา เรา จะไล่พวกมันออกจากทะเลสาบ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่212เรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายประกาศสงครามกันแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับแต่ก่อนจะจากไปมีเสียงฝนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝนตกหนักมากโอเคดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย